สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็ จะพามาดู single line ไฟฟ้านะครับ สักงานหนึ่ง เอางานอะไรดี single line diagram อาคารอะไรไม่รู้นะครับ ขอ search ก่อน เว็บ จะมีให้หรือไม่นะครับ ลองดูอันนี้นะครับ single line อาคาร สยามบรมราชกุมารีนะครับ กดขึ้นมา มีอะไรบ้างขอดูก่อนนะครับ อันนี้น่าจะเป็นโครงงานครับ การอ่านแผนผังเส้นเดี่ยว ก็คือการอ่าน single line ไฟฟ้าไดอะแกรมนะครับ หรือเอาอันนี้ดีไหมครับ อันนี้แล้วกันนะครับ อันนี้ละกัน อันนี้ละกันนะครับ ภาพนี้นะครับ ภาพนี้ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับ <coughs> ขอตัด capture สักเล็กน้อยนะครับ โอเค จากนั้นก็ ไปที่ PowerPoint นะครับ แล้วผมก็วางมันลงไป โอเค เราสวิตช์ไปที่ PowerPoint นะครับ โอเค มาแล้วนะครับ มองเห็นกันหรือเปล่า น่าจะเห็นนะครับ โอเคนะครับ โอเคครับ มาเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะครับ ไปที่วาดภาพก่อนนะครับ โอเค <coughs> มาเริ่มตั้งแต่แรกเลยนะครับ อันนี้ รับไฟมาจาก PEA นะครับ High Volt High Volt ก็คือ 22 kV นะครับ ไฟฟ้าแรงสูงมาจากกฟผ.นะครับ แล้วก็มาผ่านมิเตอร์ ของการไฟฟ้านะครับ ตรงนี้เป็นสายไฟ SAC 3 เส้น คูณ 35 square มิลลิเมตรนะครับ นี่ก็มาทางนี้ อันนี้ก็ไปหม้อแปลงตัวนี้เป็นเส้นประ อันนี้คาดว่าน่าจะเป็น อนาคตนะครับ สำหรับอนาคต นี้มาทางนี้ <coughs> ที่ใช้งานหลัก ก็มาผ่าน drop out fuse นะครับ out fuse ไปที่ไหนต่อมาที่หม้อแปลงนะครับ ขนาด 2,500 kVA นะครับ Humerical มั้งครับจำไม่ได้ ตัวเล็กครับ อ่านไม่ออก ตัวนี้คือการระบายความร้อนนะครับ เป็นแบบซีล แล้วก็ออยไทนะครับ 2,500 kVA 22 kV ไฮโวลต์ ถ้าแรงต่ำก็จะ 400 line to line นะครับ line to line แล้วก็ 230 โวลต์ line neutral อันนี้เป็นแรงดันที่ ขั้วหม้อแปลงนะครับ ที่ขั้วหม้อแปลง อันนี้ที่ขั้วหม้อแปลงแต่มันจะมีระยะทางอยู่ จากการลากสายมาเข้าตู้ เมนไฟนะครับ ตู้เมนไฟกันใช่ไหมครับ ก็คือตู้ MDB ครับ Main Distribution Board ตรงนี้จะมีระยะทาง x แล้วกัน ตรงนี้จะทำให้เกิดแรงดันตก ถ้าติดตั้ง เสาหม้อแปลงอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ โรงงานอยู่ตรงนี้ ถ้าติดตั้งไกลกันมากนะครับ ตัวนี้จะเกิดแรงดันตกที่สายนะครับ <coughs> ตัวนี้จะมีแรงดันประมาณ 220 โวลต์ นิวตันนะครับ ถ้าเป็น line to line ก็อาจจะเป็นประมาณ 380 โวลต์นะครับ จริงหรือเปล่า ขอกดดูสักครู่นะครับ 380 หารด้วย 3 จะได้ประมาณ 219.399 ก็คือ 220 ก็ถูกต้องนะครับ มา ก็อันนี้นะครับ XLPE ก็คือเดินสายมา นี้อาจจะเดินที่ไหน เดินสายใน cable ladder ก็คือรางไฟ รางไฟนะครับ รางไฟเป็นยังไงเดี๋ยว คลิปหน้ามาแสดงภาพให้ดูนะครับ ว่าอะไรคืออะไร ก็จากนั้นก็มาเข้าตู้ ในตู้มีอะไรบ้างนะก็จะมีฟิวส์ มีหลอดไฟ3หลอด ผ่านโวลต์ selector โวลต์มิเตอร์ก็จะเป็นแบบเข็มนะครับตัวนี้ 0 ถึง 500 โวลต์ จากนั้นไปไหนต่อก็มาที่เบรกเกอร์นะครับ ที่เป็น Air Circuit Breaker 3 pole นะครับ 4,000 แอมป์ trip 4,000 แอมป์ frame อันนี้เป็นค่าดีไซน์นะครับ ACB คือ Air Circuit Breaker นะครับ ก็คือใช้อากาศเป็นฉนวนนะครับ ข้างในตัวนี้ IC นะครับถ้ากระแส short circuit ก็คือไม่ต่ำกว่า 75 kA นะครับ มี CT 3 ตัว ไปผ่าน Ammeter Selector นะครับ Amp Selector แล้วก็มาโชว์ที่ Ammeter นะครับ ตัวนี้ ในเรื่องการดีไซน์ จะไปกล่าวต่อในคลิปหน้านะครับ แอมมิเตอร์ 0 ถึง 400 4,000 แอมป์ครับ จากนั้นก็มาที่ไหน ก็มาที่นี่นะครับ มานี้ ก็มาผ่าน CT ตัวนี้ที่ส่งไป watt hour meter นะครับ แต่สมัยนี้เขาเรียกกิโลวัตต์ฮาวใช่ไหมครับ นี่มันตัวเล็กมองไม่เห็นนะครับ อันนี้คือฟิวนะครับ ฟิวลูกเล็ก control เหมือนกันกับตัวนี้นะครับ มานี่ครับ ก็มาผ่าน CT อีกตัวหนึ่ง ผ่าน CT อีกตัวหนึ่ง ทำไมผ่านเยอะจังนะครับ ถ้าดีไซน์แบบนี้ ต้นทุนจะสูงครับ เปลืองงบ แต่ถามว่ายืดหยุ่นไหมก็ยืดหยุ่นนะครับ เดี๋ยวตอนไป ออกแบบ อุปกรณ์ไฟฟ้าเดี๋ยวจะ เล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ มีกี่ตัวแล้ว CT 1 2 3นี่มีอันนี้3ตัวอันนี้1ตัว1ตัว ทีนี้ PFC ตัวนี้ไปทำอะไร ส่งไปให้กับ PFC นะครับ PFC Power Factor Controller ซึ่งมันจะส่งมาที่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ตัว controller ของตู้ cap bank นะครับ เดี๋ยวมากล่าวกันต่อนะครับ ตู้ cap bank จากนั้นไปที่ไหนต่อมาดูครับ ก็มาจ่ายให้กับ feeder ที่1 feeder ที่2 3 4 5 6 ไปเรื่อยๆนะครับ ก็มาจ่ายให้กับ โหลดของ MCC 1 น่าจะเป็นเครื่องจักร Machine นะ Machine ใช้สาย CV นะครับ 4 เส้น 4 เส้นมีอะไรบ้าง ก็มีลาย1 2 3 แล้วก็มี neutral นะครับ 300 square มิลลิเมตร แล้วก็มีกาวอีก1เส้นก็คือเท่าไหร่ 95 square มิลลิเมตร In cable ladder ก็คือบนรางไฟนะครับ บนรางไฟ feeder ที่2ที่3ที่4ที่5ก็เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ใช้ไฟเยอะหน่อย 1,250 แอมป์ทิป ถ้า 1,250 แอมป์เฟรมนะครับ แล้วว่าเครื่องจักรตัวนี้ใช้ ไฟเยอะนะครับ ไปที่ไหนต่อก็มาที่ ตู้ cap bank ตัวนี้ อันนี้ยัง เบรกเกอร์ตัวนี้ยังอยู่ ที่ ตู้ MDB นะครับ จะเห็นว่าขอบเขตเนี่ยคือตู้ MDB เนี่ยครับเส้นประตัวนี้ ตู้ MDB แต่เนี่ยอยู่ข้างนอก ขอบเขต แสดงว่าก็อาจจะอยู่ข้างๆกันนั่นแหละครับตู้ cap bank อย่างที่เราดีไซน์ ว่าจะแยกตู้หรือจะรวมไว้ ด้วยกันนะครับ ทีนี้ cap bank มีอะไรบ้าง ตัวนี้ feeder ที่ 10 เป็นของ cap bank มีเบรกเกอร์ เอาไว้ป้องกันที่ 1,600 แอมป์ นะครับ มีฟิวส์ไม่ได้บอกแอมป์มาให้ มี capacitor ครับสัญลักษณ์ capacitor ตัวนี้สัญลักษณ์ magnetic contactor นะครับ ก็ใช้ ระบบ control เป็น automatic capacitor นะ ก็คือ PFC เมื่อกี้นะครับ 12 step คูณ 60 kVA ก็คือ step ละ 60 kVA นะครับ ถัดมา neutral ground link กัน แล้วก็ลิงก์โครงด้วยนะครับ ตู้ main นะครับ ตู้ที่ติดอยู่กับหม้อแปลงจะต้อง link ground neutral ถึงกันเสมอนะครับ แล้วก็เอาไปปัก ลงแท่ง rod ground นะครับ ground rod ขนาด 5/6 10 10 อะไรครับ หน่วยนี้ ขีดขีด 2 อัน นิ้วใช่ไหมครับ นิ้ว หรือฟุตไม่แน่ใจ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับ ใช้สาย IEC 01 เส้น 95 square มิลลิเมตร สาย IEC 01 คืออะไร เดี๋ยวมาต่อในคลิปหน้านะครับ ถัดไป หมดหรือยัง ยังไม่หมดครับหน้านี้มีอะไรบ้าง 4,000 แอมป์ copper busbar ก็คือใช้ busbar ที่รองรับกระแส ได้ อันนี้คือต้องไม่ต่ำกว่า 4,000 แอมป์นะครับ ถ้าน้อยกว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็ถ้ากระแสตรงนี้ ในช่วงสภาวะหนึ่ง สมมติว่าใช้ 3,000 แอมป์แต่ตรงนี้ดีไซน์ไว้ที่ 4,000 พอใช้เต็มพิกัดจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เกิดความร้อนที่ตู้ จ่ายกระแสไม่พอนะครับ ก็จะเกิดการลัดวงจรได้นะครับ ถ้า busbar มันละลายแล้วก็แตะถึงกัน ทีนี้ neutral นะครับ 100% 100% คืออะไรครับ คือเท่าตัวนี้นะครับ เท่ากระแสลายนะครับ line 1 line 2 line 3 ground นะครับ 25% 25% ของอะไรครับ ของตัวนี้นะครับ neutral เท่ากับ 100% ของลายและก็ ground เท่ากับ 25% ของลาย ประมาณนี้นะครับ แต่บางที่กาวจะ 50% แล้วแต่ นะครับ แล้วแต่คนออกแบบ หมดแล้วนะครับ หมดแล้วหมดแล้ว ของหน้านี้ ทีนี้การที่จะได้มาของ single line ตัวนี้ ต้องไปทำอะไรมาก่อน ถึงจะได้ตัวนี้มานะครับ คือ ขอเขียนตรงนี้เลยแล้วกัน ก็คือ 1 ไปสำรวจ โหลด ที่ใช้งานนะครับ แล้วก็ 2 จัดกลุ่ม โหลด ก็คือ แสงสว่าง ปลั๊กไฟนี่ก็อยู่ด้วยกัน เครื่องจักร ก็อยู่ด้วยกัน ถ้ามีเครื่องจักรหลายๆตัวก็ แยกแต่ละ feeder ไป ก็จะเห็นว่า จะมี feeder 1 2 3 4 ไปเรื่อยๆนะครับ ก็อยู่ที่กลุ่มของเครื่องจักร เหล่านี้นะครับ 3 ยังไงต่อ 3 ก็มา ทำการ การ balance load balance load ก็คือเฟส A เฟส B เฟส C ต้องมีโหลด ใกล้เคียงกัน ทำไมโหลดต้องใกล้เคียงกัน ก็เดี๋ยวมาว่ากันต่อ เดี๋ยวมาขยายความกันต่อในคลิปหน้าๆ คลิปนี้ก็ ตัวคลิปแรกก่อนนะครับ เป็นคลิปที่ ทิ้งข้อสงสัยไว้ให้ ก็ ขอแนะนำประมาณ 3 ข้อนี้ก่อนแล้วกันนะครับ มากกว่านี้เดี๋ยวจะงง มีอะไรเพิ่มเติมก็ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวจะทยอยเสิร์ฟเรื่อยๆนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอติวประมาณเท่านี้ก่อนนะครับ กับระบบไฟฟ้า ของอาคารอะไรสักที่หนึ่งเนี่ยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณที่ ติดตามนะครับ สวัสดีครับ